ปิ้งซี้นมีทั้งหัวมีทั้งขา
กินหัว
<laughs> หัวเนาะแต่หัว โอเค บอกนายหนูว่าเฮ็ดเองกินเองนายหนูตั้งใจขนาดเลย เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะนายหนู <laughs> นี่ ปิ้งซี้น นี่เลย ปีนกำลังกรุบๆเลยงานนี้ เห็นอยู่บ่เนาะ ความจริงโคตรน่าแซ่บเลยบัดในกล่องคือดำแต่คือว่าไหม้นี่ <laughs> เอาตำไหนนุ เอาใส่แล้วตำเลย พร้อมแล้วหิวข้าวแล้ว เอาเริ่มไหนนุ
เห็นไหม
จัดไป กินเลยแล้วซีมเลยแหละมาแม่เกากิ้งไปนั่งเสียงยังอยู่หัน สบายดีน้องไนนุ
สบายดี
สบายดีเนาะ มื้อนี้พาน้องไนนุปิ้งไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อไนนุกำลังดังไฟเนาะ เฮ็ดอันปิ้งไก่ตำมักแตงเนาะไนนุเนาะ
เลย
นี่เลย ไก่เฮาไก่ตัวดำๆแต่ว่าไนนุขาวได้เนาะไนนุบ่ดำคือไก่แท้เนาะ <laughs>
ข้าวเด็ดนิดนึงแบบ
ขาวได้หน่อยนึงแล้ว เป็นผู้สาวแล้วเนาะ
พ่อบ่ได้ พ่อบ่ได้ไปให้ดุนแล้ว
บ่ได้ไปให้โดนแล้วก็เลยขาวขึ้นเนาะ นี่ผู้สาวน้อยเมื่อคืนนี้ผู้สาวน้อยมาค้างคืน <laughs> ค้างคืนอยู่ที่เฮือนน้องฟาร์มนั่นเองพี่น้องปะเราไปเอาฟืนสอกถ่านมาใส่หลายๆแล้วเราก็ เตรียม ปิ้งปิ้งแล้วก็ตำเนาะ ถ่านเราอยู่ใส่เป่าถ่านน่ะ โอ้นี่เลย
ยกไปเลยบะ
บ่หาแต่แนวมาใส่เอามันยกบ่แพ้ดอกเอาคู่เอาอันนั้นอันนี้มาใส่เอา นี่หรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้นี่ไหนนุ ตัวเราปิ้งมื้อวานนี้นะ วานนี้บ่ได้ปิ้งนำเนาะ <laughs> วานนี้ในหนูกินมายังได้มื้อวานนี้นะ
กินเป็ดกินไก่กินหมู
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งหมู โอ้มีแต่อันแซ่บเนาะ อยากกินเด้ บ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้เราปิ้งนำกันใหม่เนาะในหนูเนาะ
วันนี้จะให้ฟังกินไหม
ปิ้งเฮ็ดปั้นกันกินสองคนสองพี่น้อง เอาเลย บ่ให้ไผกินเนาะเราเฮ็ดเองเรากินเองเนาะไหนหนู <laughs> แม่น้องฟาร์มบอกว่าบ่ท่าปิ้งแล้วว่าซั่นโอ้ นี่
Am hat win te ra đây tôi ngày lắm chụp tôi lắm cuộc thôi.
มีแต่อุ่น ว้าว บ่ท่าปิ้งเป็นโตแล้วไอ้หนูนี่เฮามีแล้วเฮาอุ่นเอาเนาะ
Tổ cho hoa vẫn qua này.
เฮาอุ่น บ่เฮาอุ่นนะ เฮาเอามาอุ่นนะ เนาะ คัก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 
Mình nào cũng on.
อ๋อบ่ไกลไล่มึงแม่งอยู่ท่งน่ะ
<laughs> โอ้นี่เด้ แซ่บแซ่บแซ่บบ่ท่าปิ้งแล้วเอาเมียนก่อนตัวนั้นน่ะ
กันแต่
นี่
เนี่ยนะตะปุลุกปิ้งตะกาเจ็ดซ่าอูแต่เนี่ย
คักคักคักโอ้โอ้ตกใส่ตกใส่คุกเกลือหมูหมดเลยเด้
อ่า
นี่ มีแล้วเฮา
บ่ทักอีกแล้ว
<laughs>
บ๊ายบาย
ว่าสิพากันตำมักแตงว่าซั่นมักแตงหมด <laughs>
เป็นยังตำมะฮุ่ง
ไปตำบักหุ่งเนาะมักแตงหมดก็บ่เป็นหยังมักหุ่งเฮายังมีอยู่สวนน้องไนนูผู้สาวน้อยสิพาไปเก็บมักหุ่งแล้ว ให้ไนนูขึ้นต้นมักหุ่งอีกว่า <laughs> บ่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเอาไม้แม่นเอา ไปกันเลยเถอะโอ้มักหุ่งเริ่มหมดละเอาน้อยๆๆก็ได้ละเฮาเฮ็ดเฮากินซื่อ <laughs> เฮาบ่ฟันปลากินเนาะ <laughs>
ไม่ได้หรอ
เอาตัวนั้นก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวไอ้ฟ้ามันนำนี่ดิไม้ยาวนี่ดิ เอาไม้สั้นหั่นมาเอามักใหญ่ได้น้อยนึงก็ได้นี่เอามักลุ่มสุดหั่นก็ได้เหลืออยู่บ่โอเค เอาบ่ได้สิเก็บบัดนี้ เข้าในป่าแล้วขึ้นอยู่บ่ไป ได้แล้วส่ำนี้เนาะ มาผู้เดียวก็ย้านเนาะ <laughs> เก็บมาหุงเลยเดียวส่ำนี้ มาผู้เดียวก็ย้าน มาสองคนอ้าว ไฟแดงแล้วบัดนี้ ใส่เลยบ่ต้องเอามีดเฮ็ดโอเอาปืนเฮ็ดโอ <laughs> เออ ได้แล้วบ่ถ้าเฮ็ดก็ได้กองไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยวมันจึงมีความร้อน ใส่ลงไป นี่ค่าตูแต่ละค่าปิ้งซีนมีทั้งหัวมีทั้งขา
เป็นโอ้
<laughs> หัวเนาะได้แต่หัว จัดไปกลืนน้ำลายแล้วเอ่ยฟาร์มมื้อนี้เฮ็ดเองกินเองเด้อมื้อนี้
บ่ได้ไปบ่ดีที่ดี
<laughs> โอเค บอกนายหนูว่าเฮ็ดเองกินเองนายหนูตั้งใจขนาดเลยเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะนายหนู <laughs> นายหนูกำลังปอกนายหนูไปเก็บได้มะฮุ่งสุกเด้นี่
บ่หัวแม่ฟ้าบอก
เดี๋ยวนายหนูอันซอยเอ้ยฟาร์มสิตำเครื่องท้าเนาะเฮ็ดซอยกันคนละเล็กคนละน้อย นี่ปิ้งซีนนี่เลย ปีนกำลังกรุบๆเลยงานนี้ แซ่บๆ เห็นอยู่บ่น้อ ความจริงโคตรน่าแซ่บเลยบัดในกล่องคือดำแต่คือว่าไหม้นี่ <laughs> เอาตำหน่อยนุ เอาใส่แล้วตำเลย พร้อมแล้วหิวข้าวแล้ว ตำเบิ่ง สิแซ่บบ่เนาะเอื้อยฟาร์มตำเครื่องให้นายหนูตำ ตำถ้าว่าเค็มหลายก็ซอยเส้นอีกถ้าบ่เค็มพอดีก็พอดีเลย ชิมอีกเบิ่ง แต่ละที่ซิมมึงดูนายนุ น้ำลายไหลแล้ว
ชิมละ
นายนุซิมดู กำลังเข้มข้นเนาะได้แล้วเนาะ
แล้ว
จอกแนวมาใส่เลย อ่ะตักออกเลย แซ่บแซ่บแซ่บ perfect very good เอาเริ่มหน่อยนุ
เป็นยังไง
จัดไป กินเลยแล้วซิมเลยแหละมาแม่เกากิ้งไปนั่งเสียงยังอยู่หัน อันนี้แม่น้องสายของน้องเหมยกิ้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ ก่อนไปทำงานอยู่ไทยจ้อยๆเรื่องๆดำๆเนาะบ่แม่นเรื่องเลยเนาะจ้อยๆดำๆ ไปทำงานประมาณ11เดือนบ่แม่นบ่ไปอยู่พุ่น11เดือนเนาะ
8 เดือน
8เดือนอ๋อไปอยู่พุ่น8เดือนกลับมาเบิ่งดู ปักตุยๆข้าวขึ้นอีก <laughs> เอากินเอาเลยดำขึ้น <laughs> ในนู้ซีมมึงดูเป็นเอาได้
แซ่บ
แซ่บเนาะ โอเคแซ่บกินหลายๆเด้อจะได้ใหญ่ใหญ่ไวๆคืออายโลกกิ้ง บ่แม่นอายเด้เนาะเออบ่แม่นอายเด้เนาะเกากิ้งนะเป็นอายหั่นแหละเนาะแต่ว่า ถ้าไล่ตามพ่อแม่ล่ะบ่แม่นอายเนาะ นำซักเพราะว่าอัน พ่อของ น้องเกากิ้งหั่นเป็นน้องชายของพ่อน้องไหนนูเนาะ แต่ว่าเขาเป็นใหญ่กว่าเอิ้นเขาอายเนาะ <laughs> เอาเลยกินเลย
แซ่บ
แซ่บเนาะ มาแม่ ไปยืนเบิ่งมันยังอยู่นี่ เอาไปยืนเบิ่งอยู่ทางหลัง ใส่มือเลยเด้อ แซ่บๆ ให้โซไปเอาบ่วงกับไม้ชู่ <laughs> เอากิน มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ กินข้าวสวย จะว่าไหนนู้กินไปแล้ว หอมนุ่ง <laughs> แม่นบอก กินไหมไหนนู้ สิให้ละ
บ่แม่น
เผ็ด
ทึก
หืม
ฟัน
ไม่ยัง
ทึกแค้ว
เออทึกฟัน แค่แม่งบ่ ไปเอาน้ำมากินปะ ไปซอกน้ำมากิน อยู่พุ่นน่ะ ไปเอาอยู่ทางหน้าพุ่นน่ะ
ส้ม
ส้ม <laughs> บ่แซ่บแม่เธอน้ำบ่เห็นให้กินแล้ว ส้มโผดนะแซ่บอยู่แต่ว่ามันส้ม โลกิ้งแล้วอยากพอดี
อืม
พอดีเอิญโลกิ้งมากินนำกันเลย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ กับญาติพี่น้องกับลูกกระจอบ
มันบอกมันเคยถือเสื้อ
มาเด้อ แซ่บๆเด้อดีขึ้นแล้วบ่ เจ็บฟันน่ะ ไหนดูบอกว่าเจ็บฟัน
บ่เข้าใจบ่ เมื่อกี้งง
เจ็บแก้ว
เมื่อกี้ยังงงอยู่แม่นบ่
บ่คือเราสิเว้าภาษาไทยใส่กันเนาะอยู่ซื่อๆมันบ่เผ็ดแต่ว่าเจ็บฟัน